บางครั้ง รสขมเล็กน้อยเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เรารู้ว่า ความรักมันหวานแค่ไหน สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเติมฝันจาก linendot เองค่ะ วันนี้ฝันอยากจะเอาหนังสือเล่มโปรดอีกหนึ่งเล่มมาแบ่งปันกัน ใครที่กำลังอยากหาหนังสือฟีลกู๊ดอ่าน แวะเข้ามาดูหรือว่ารู้สึกเหนื่อยจากเรื่องอะไรมาก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มาฟังเพลินๆไปด้วยกันกับ BooksInLines ได้เลยค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า ซารัง เดอ ช็อกโกแลต ขอให้ชีวิตเป็นรสช็อกโกแลต ของคุณคิมเยอึน ผู้แปลคือคุณวาสนาจันททัง จากสำนักพิมพ์พิโคโล มีจำนวนหน้าทั้งหมด สองร้อยสิบหก หน้า อ่านรวดเดียวจบได้เลยค่ะ Merry Christmas ทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆเลยค่ะ วันนี้ฝันเอาเรื่องอบอุ่นหัวใจมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วล่ะ บรรยากาศหน้าหนาวเคล้าไออุ่นจาก chocolate ร้อนๆตอนคริสต์มาสเนี่ย ดีใช่เล่นเลยนะ ว่ากันว่าคนที่เข้าใจคนอื่นมากที่สุด ก็คือคนที่เคยเจอเรื่องราวแบบนั้นมาก่อน และเรื่องราวของเล่มนี้ก็มีจุดเริ่มต้นมาจากประโยคที่ว่านี้แหละค่ะ ฮันจูโฮนางเอกของเราเปิดร้านขาย chocolate ลึกลับแห่งหนึ่งในตรอกแคบๆ ซึ่งความพิเศษของร้านนี้ที่นอกจากรสชาติ chocolate จะอร่อยเลิศแล้ว ก็ยังมีรับบริการปรึกษาปัญหาหัวใจด้วยค่ะ อันที่จริงนางเอกก็มาเปิดร้านนี้เพราะปัญหาหัวใจเหมือนกันนั่นแหละ และอยากจะปลอบประโลมจิตใจลูกค้าให้อบอุ่นละมุนขึ้นด้วย chocolate ที่ตัวเองรังสรรค์ขึ้นมา อย่างปราณีตมากๆ เพราะก็เหมือนกับความรักใช่ไหมคะ chocolate มีรสชาติหลากหลาย เราอาจจะไม่รู้ได้หรอกว่าเรากำลังจะเจอกับอะไร ระหว่างที่เราอ่านไปก็จะได้รับรู้เรื่องราวของลูกค้ามากมายตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นจนถึงคนแก่เลย ซึ่งก็มีเรื่องราวแตกต่างกันออกไป และฝันก็ขอบอกเลยว่าบรรยากาศของความรักแต่ละเรื่องนี่คือแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีทั้งแอบชอบกุ๊กกิ๊กแบบปากไม่ตรงกับใจหรือว่าแม้แต่ความรักลึกซึ้งที่ทำเอาเกือบร้องไห้ตามก็มี ซึ่งตอนที่ฝันอ่านแรกๆก็มีความรู้สึกว่า เออ เรื่องดำเนินไวดีแฮะ มีลูกค้าเดินเข้ามาร้านแล้วก็ระบายระบายระบายนางเอกรับฟัง ให้คำปรึกษาส่ง chocolate ให้แล้วก็ออกจากร้านไป เป็นอย่างเงี้ยต่อๆกันค่ะ อ่านไปก็งงไปจนกระทั่งมารู้เอาตอนหลังว่า อ๋อ จริงๆแล้วตัวละครเหล่านี้มีความข้องเกี่ยวกันอยู่ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่จะเติมให้เรื่องราวเคล้า chocolate นี้สมบูรณ์ซะด้วยสิ และสำหรับใครที่สงสัยประโยคเกริ่นแรกเริ่มที่ฝันพูดไป ค่ะ เรื่องนี้เริ่มต้นมาจากรักข้างเดียวของนางเอก แล้วก็ใช่ค่ะ รักแรกคนนั้นดันโผล่เข้ามาในร้านซะเฉยๆ เป็นเพื่อนๆจะทำยังไงกันหรอคะ <laughs> ฝันก็คงทำอะไรไม่ถูกแน่ๆเลย เราก็มาดูแล้วก็ลุ้นไปกับฮันจูโฮกันเถอะ ว่ารักข้างเดียวคนนั้นจะจำเธอได้หรือเปล่า และท้ายที่สุดแล้ว ฮันจูโฮเองจะได้พบกับความรักอบอุ่นหัวใจเป็นของตัวเองบ้างไหม เป็นอะไรที่ละมุนแล้วก็อ่านเพลินๆหิวๆเข้ากับบรรยากาศมากๆเลยค่ะ ลองดูนะคะ ยิ่งถ้ามี chocolate ร้อนมาดื่มด้วยนะ ยิ่งอินเลยล่ะค่ะ จะว่าไปเพื่อนๆชอบทาน chocolate กันไหมคะ ชอบแบบ dark milk หรือว่า white หรือว่าแบบอื่นๆกัน ฝันชอบ milk กับ white chocolate ค่ะ ฝันชอบอะไรหวานๆ แต่ว่าถ้าเกิด dark นี่ก็คือจะขมไปสู้ไม่ไหวเลยค่ะ เวลาที่เรากิน chocolate สักชิ้น เรามักจะรู้สึกว่ามันหวานเนาะ ความหวานนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้มันอร่อยที่สุด แต่จริงๆแล้วนักจิตวิทยาด้านรสชาติบอกว่า สิ่งที่ทำให้เรารับรู้ความหวานได้เด่นชัดขึ้น ไม่ใช่ตัวความหวานเองหรอกนะคะ แต่ว่ามันคือความขมเล็กน้อยที่ซ่อนอยู่ข้างในต่างหาก ฝันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่ารสชาติของชีวิตก็ทำงานแบบนั้นเหมือนกัน และแนวคิดนี้เองก็คือสิ่งที่หลายคนเรียกกันว่า Bittersweet Theory ทฤษฎีหวานปนขมของความรัก ทฤษฎีที่บอกเราว่า ความรักที่ดีไม่ได้เกิดจากความหวานล้วนๆ แต่ว่าเกิดจากความหวานที่ตัดด้วยความขม จนกลายเป็นรสชาติที่สมดุลอย่างน่าประหลาดใจค่ะ นักประสาทวิทยาอธิบายไว้ว่าเวลาที่เรากินของหวาน เช่น chocolate ทรัฟเฟิลหรือว่าดาร์ก chocolate ความหวานจะไปกระตุ้นระบบบางอย่างในสมองทำให้เรารู้สึกมีความสุขใช่ไหมคะ อย่างที่เคยได้ยินกันเนาะ แต่ว่าในเวลาเดียวกันนะความขม ระดับต่ำเนี่ยจะช่วยขับรสหวานให้ชัดขึ้น แล้วก็ทำให้ประสบการณ์โดยรวมอ่ะมันมีมิติมากกว่าเดิมค่ะ พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าโลกเนี้ยมันมีแต่ความหวาน เราก็อาจจะรู้สึกเบื่อได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นความหวานที่ผ่านความขมมา มันก็จะกลมกล่อมจนรู้สึกว่า อืม ใช่เลย ฟังดูเหมือนเรื่องของอาหาร แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือเคมีของความรักเลยค่ะ มีงานศึกษาด้านความสัมพันธ์ระยะยาวหลากหลายงานเลยนะคะ พบว่าคู่รักที่ผ่านความยากลำบากมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นความไม่เข้าใจความกังวลหรือว่าการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ กลับยิ่งมีความผูกพันที่มั่นคงกว่า เพราะว่าความขมทำให้เห็นคุณค่าของช่วงเวลาที่หวานมากขึ้น เวลาที่เราได้เห็นอีกฝ่ายในวันที่ไม่ดี ได้พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมา หรือผ่านสถานการณ์ที่ต้องพึ่งพากัน มันก็คล้ายกับความขมอ่อนๆ ที่ตัดกับความหวานใน chocolate ชั้นดี ความรักที่มีแต่ช่วงเวลาสวยงาม บางครั้งก็เหมือน chocolate ที่หวานจัดจนเลี่ยน มันอร่อยในช่วงแรกแหละค่ะ แต่ไม่นานก็อาจจะรู้สึกว่ามันขาดอะไรบางอย่างไป เพราะความรักไม่ใช่ของหวานที่ทำมาเพื่อให้เรายิ้มตลอดเวลา แต่ว่าเป็นรสชาติที่มีทั้งความนุ่ม ความขม และความหอมหวานซ่อนอยู่ในชิ้นเดียว ถ้าคุณเคยผ่านความรักที่เข้มจนเหมือนดาร์ก chocolate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าพบเจอช่วงเวลาที่หวานแล้วก็ละลายในปากเหมือนนามะ chocolate คุณอาจจะไม่รู้ตัวแต่ว่าบางทีคุณอาจจะกำลังชิมความจริงของความรักอยู่ก็ได้นะคะ ความรักที่มีคุณค่าไม่ได้สวยงามเพราะว่ามันไม่มีความขม แต่ว่าสวยงามเพราะว่าเรายังเลือกที่จะรัก แม้จะมีความขมนั้นอยู่ และนั่นแหละ ก็คือเหตุผลที่ chocolate กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักมาตลอดประวัติศาสตร์ เพราะว่ามันไม่ใช่ของหวานที่หวานเฉยๆ แต่ว่ามันคือการผสมผสานของอารมณ์หลายอย่าง เหมือนหัวใจมนุษย์ที่มีทั้งความกลัว ความหวังแล้วก็ความปวด ความสุขปะปนกันไป ดังนั้นถ้าความรักของคุณเคยมีรสขม ก็อาจจะอย่าเพิ่งรีบทิ้งมันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าความขมนั้นกำลังทำให้ความรักครั้งนี้เข้มแล้วก็ลึกขึ้นมากกว่าเดิมก็ได้ เหมือน chocolate แท้ๆที่ต้องมีส่วนผสมของโกโก้เข้มถึงจะได้รสชาติที่เป็นตัวของตัวเองที่สุด บางทีความรักที่ใช่ก็อาจจะไม่ใช่ความรักที่หวานที่สุด แต่ว่าเป็นความรักที่มีรสขมกำลังดี ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละ คือรสชาติของเรา ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงกันบ้างคะ มีใครได้อ่านเรื่องนี้แล้วบ้าง มาเล่าความประทับใจให้ฝัน แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นฟังได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยรู้จักเล่มนี้มาก่อน อยากจะลองไปหาอ่านบ้างไหมคะ ใครมีหนังสือเล่มโปรดที่อยากแบ่งปันก็คอมเมนต์มาได้เลยเช่นเดิมค่ะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ ขอให้มีความสุขในการอ่านหนังสือเล่มโปรดค่ะ บ๊ายบายค่ะ